สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพร ภูสันติภาพ นักศึกษาระดับปริญญาตรีปี 2 สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ได้ทำผลงานการสร้างระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และการจองห้องประชุมของที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชานันท์ ลักษณะจันทร์ อยู่ระดับชั้นป.ตรี ปี 2 แผนกวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล
ก่อนที่ดิฉันจะเข้าสู่ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และการจองห้องประชุมของที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ดิฉันจะพูดถึงวัตถุประสงค์ที่ได้จัดทำระบบนี้ขึ้นมา เรามาดูวัตถุประสงค์กันนะคะ 1. เพื่อสร้างระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์และการจองห้องประชุมของที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์ 2. เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้งาน 3. ให้ผู้ใช้งานสามารถจองห้องประชุมแบบเรียลไทม์ผ่านระบบออนไลน์ 4. เพื่อป้องกันการซ้อนทับในการจองห้องประชุม และเราจะมาดูขั้นตอนการเข้าสู่ระบบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาการเข้าระบบค่ะ หน้าตาล็อกอิน พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะคะ เราก็จะมาได้หน้าจอนี้ค่ะ เลือกหนังสือตามปีพศและการจองห้องประชุมค่ะ อย่างแรกเราก็จะมาลงรับหนังสือก่อน เลือกลงรับนะคะ แล้วก็ติ๊กไปค่ะ และก็จะได้หน้านี้นะคะ ก็จะมีหนังสือรับ หนังสือส่ง คำสั่งประกาศ กลุ่มการงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียน ท้องถิ่นอำเภอ และเราจะมาดูการลงรับหนังสือกันค่ะ ที่แล้วก็เราก็จะกดไปที่กจ.ตามหนังสือที่เราจะต้องลงรับกันเลยนะคะ กจ.แล้วก็วันที่ อันนี้ก็วันที่ค่ะ ใส่วันที่ และอันนี้จากที่ไหนก็จากจังหวัด เราก็พิมพ์ไปนะคะ จากจังหวัดถึงอำเภอ และเรื่องอะไร เรื่องไฟป่าค่ะ การปฏิบัตินะคะ ก็จะคือชื่อคนที่ลงรับนะคะ เราก็จะชื่อไปค่ะ รัตนาพรค่ะ และเราก็จะบันทึกไปเลยค่ะ บันทึกข้อมูลสำเร็จ และนี่ก็คือหน้าตาที่เราบันทึกไว้ค่ะกจ.ล่าสุดเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ หนังสือส่งก็เช่นกันค่ะ และต่อมานะคะ ก็จะเป็นคำสั่งประกาศทุกอย่างคือเหมือนกันหมดค่ะ ต่อมาแล้วเราจะมาดูการจองห้องประชุมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการจองห้องประชุมค่ะ เราก็ติ๊กเข้าไป เราจะมาจองห้องประชุมกันนะคะ เราก็ไปที่จองห้องประชุมค่ะ อันนี้ผู้จองคือใคร เราก็พิมพ์ไปรัตนาพรนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราจองก็คือเรื่องอะไรที่เราจะจอง เรื่องไฟป่าค่ะ วันที่เราจอง และสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จำนวนผู้จองนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ 20 คน แล้วก็มาบันทึกค่ะ นี่คือบันทึกสำเร็จแล้วนะคะ เราก็กดปิดแล้วเราก็กดกลับค่ะ และเราจะมาดูการที่เราจองห้องประชุมนะคะ นี่ค่ะ จะมีชื่อหน่วยงานไหนที่จอง และจองเรื่องอะไร จอง